บ้านที่เราอยู่ตอนนี้ครับเป็นบ้านของโครงการ S'RIN ราชพฤกษ์-สาย 1 จากสิงห์ เอสเตทนะครับทุกคนบ้านของสิงห์เนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยพาไปดูมาแล้วหนึ่งที่นั่นก็คือศิลานินนะครับแต่วันนี้พามาดูอะไรที่มันย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับที่นี่เขาจะขายอยู่ที่ สามสิบเก้าถึงเจ็ดสิบห้า ล้านนะฮะทุกคนเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณสัก สี่ร้อยถึงหกร้อย ตารางเมตร แต่สำคัญเลยคือเขาตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปนะฮะซึ่งที่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะของคำว่าที่ดินใหญ่เนี่ยได้เปรียบนะครับซึ่งมันได้เปรียบยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ ทำเลของที่นี่เข้าใจง่ายมากเลยทุกคน เขาตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ ใกล้ๆกับเส้นพันนกตัดใหม่ เข้าราชพฤกษ์ง่าย ไปบรมง่ายนะฮะ แล้วก็หลังจากที่เราเข้าโครงการมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะผ่าน main gate มาแล้วมาเจอกับโซนตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ facility หลักของตัวโครงการแหละนะ ข้างหลังของเราก็จะเป็นตัวอาคาร Club House นะครับ แล้วข้างหน้าก็จะมีเหมือนเป็น sculpture ที่เป็นเหมือนกับจุดต้อนรับหน่อยนะ ซึ่งที่เนี่ยเขาผมรู้สึกว่าเขาออกแบบมาได้ดีนะ mood and tone ออกมา มันจะมีความแบบมีความ modern ดู clean clean เรียบๆ แต่ว่าดูสวยแพงอ่ะ ซึ่งรู้สึกว่าเออชอบดีไซน์ภายนอกของตรงบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้มันรู้สึก clean มากกว่านั้นก็คือเขาเอาสายไฟลงดินหมดเลยนะฮะ ซึ่งก็สมกับบ้านราคาระดับนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าภายใน Club House เนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะไป พื้นที่ภายใน Club House ตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่า Residential Lounge นะครับก็จะเป็นเหมือนกับ Lounge นั่งพักผ่อนของลูกบ้าน หรือว่าแบบเป็นเหมือนกับจุดต้อนรับเป็นหน้าเป็นตาให้กับหมู่บ้านด้วย บางทีเรามีแขกที่ไม่สนิทมา อยากจะมานัดเจอก็อาจจะใช้พื้นที่ตรงบริเวณนี้ได้นะหรือว่าถ้าเกิดเราเป็นลูกบ้านก็มานั่งพักผ่อนตรงนี้กดมือถือเล่นอะไรไป ซึ่งเขาให้ความสำคัญกับการตกแต่งตรงนี้มากเลยนะครับ แล้วก็สำคัญเลยคือผนังเนี่ยเขาใส่มาเป็นผนังกระจกทำเปิดเพดานสูงแบบ double volume ความสูงตรงนี้ประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ ซึ่งมันจะได้ความโปร่งได้แสงธรรมชาติ แล้วก็มองออกไปเห็นวิวสวยๆ ของตัวสระว่ายน้ำด้านหลังด้วย ซึ่งตัวสระว่ายน้ำเนี่ยก็เป็นสระขนาดใหญ่เลยนะครับ ความยาวประมาณ ยี่สิบสี่ เมตร ระบบเกลือ มีสระเด็ก มีจากุซซี่ ซึ่งผมรู้สึกว่าเออเขาจัดบรรยากาศของพื้นที่ตรงนี้ออกมาได้สวยงามน่าใช้ดีนะฮะ ในอนาคตเขาจะมีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมด้วย เพื่อเป็นรั้วบังสายตาให้คนที่มาใช้สระว่ายน้ำนี้รู้สึก private ขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีส่วนของจิมนะฮะ ก็คือเป็นห้องฟิตเนส มีเครื่องฟิตเนสของ Technogym ใส่เข้ามาให้ แล้วก็จะมี Biz Lounge เป็นเหมือนกับห้องประชุมที่แบบว่าสมมุติว่าอยากจะรับแขกหรือนั่งประชุมกันอะไรเงี้ยก็สามารถมาใช้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วนอกจากตัว Clubhouse นะครับที่เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญเรื่องของการจัด landscape หรือว่า พื้นที่ส่วนกลางภายนอกเยอะพอสมควรนะ อันดับแรกคือถนนเนี่ยกว้าง สิบห้า เมตร เอาจริงๆ ถ้าเป็นโครงการเมื่อ สิบ ปีก่อน สิบห้า เมตรนี่ก็เรื่องปกติ แต่สมัยเนี้ยโครงการที่แบบว่าจะให้ถนนใหญ่ๆ แบบนี้มันก็จะเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับ สะพานที่เราเดินผ่านมานี้เป็นสะพานความชันหนึ่งต่อสิบแปดนะครับ ให้พวกรถซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยผ่านมาได้โดยที่ไม่สะดุดเลย ซึ่งเรื่องถนนเรื่องสะพานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเป็นเรื่องของต้นทุนที่ดินด้วยนะ คือเขาจะประหยัดงบทำถนนแคบๆก็ได้ ทำสะพานชันๆก็ได้ แต่เขาก็ไม่ทำเพื่อให้ประสบการณ์เนี่ยมันดีที่สุดสำหรับลูกบ้านนะครับ แล้วระหว่างทางที่เราเดินเข้ามานะฮะ ตั้งแต่ข้างหน้าเลยเนี่ยเราจะเห็นเรื่องพื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะมีสวนหย่อมอยู่ด้านหน้าโครงการด้วยเล็กๆหน่อยนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาข้างในถนนเมนก็จะประดับด้วยต้นไม้ใหญ่สองข้างทางเลย ตอนนี้เราอาจจะยังเห็นว่ามันยังไม่เขียวมาก เพราะว่าโครงการเขาเพิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ไปสักพักต้นไม้โตเต็มที่เนี่ยมันก็จะมาช่วยสร้างร่มเงาให้กับลูกบ้านได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่นึกไม่ถึงคือเรื่องของ lighting design นะครับ ที่เนี่ยเขามีการจัด lighting design ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกของโครงการเลยนะครับ เขาใช้บริษัท lighting design ชื่อว่า เอ พี แอล ดี ซึ่ง เอ พี แอล ดี เนี่ยเขาก็มาทำให้ที่นี่ด้วยนะครับ เขาก็จะเน้นอยู่ สอง เรื่อง คืออันดับแรกทำให้บรรยากาศภายในโครงการช่วงตอนกลางคืน หรือตอนเย็นๆเนี่ยมันดูสวยงามดูอบอุ่นน่าใช้ และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องความปลอดภัยนะครับ เราจะเห็นไฟส่องถนนเนี่ยอยู่ทุกๆ ซอยของที่นี่เลยนะครับ เพื่อทำให้ตัวโครงการตอนกลางคืนมันไม่มีเหมือนกับจุดมืดๆที่มันดูเปลี่ยวๆนะครับทำให้มันรู้สึกว่าเราออกมาเดินเล่นตอนกลางคืนก็ยังปลอดภัยอยู่นั่นเอง ส่วนคนทำ landscape ของที่นี่ครับเป็นบริษัทชื่อ Tectonic แล้วผมรู้สึกว่าเขาจัด landscape ตรงบริเวณสวนหย่อมตรงกลางตรงนี้ออกมาได้สวยมากเลยทุกคน มีการปั้นทุ่งหญ้าเป็นเนินแบบนี้นะฮะ มีศาลานั่งเล่นอยู่มุมนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใช้เป็นพื้นที่แบบพาเด็กๆมาวิ่งเล่น จูงน้องหมามาเดินเล่นได้นะครับ แล้วเขาทำสนามเด็กเล่นเอาไว้แบบดูดิใหญ่มากอ่ะ คือแบบเราสามารถ วิ่งเล่นได้อ่ะ เด็กๆนี่คือสามารถแบบปั่นสามล้อคันเล็กๆได้เลย มีสไลเดอร์ มีบ่อทรายด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กเล็กนะครับ ก็จะมีความสุขมากๆ เพราะว่า เราปล่อยเขาวิ่งเล่นได้ครับ ส่วนบ้านของที่นี่ครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปดสิบเก้า หลังนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น สาม type เล็กกลางใหญ่ ไซส์เล็กสุดเนี่ยก็คือ Residence ทรี นะครับ พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยสิบ ตารางวา ราคาเริ่มต้น สามสิบเก้า ล้านบาท หลังกลางครับ Residence ทู พื้นที่ใช้สอยเนี่ย ห้าร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวา ราคาเริ่มต้น ห้าสิบสอง ล้านบาทนะครับ แต่หลังที่เราจะพามาดูวันนี้คือหลังนี้ครับ เป็นหลังใหญ่สุดก็คือ Residence วัน นั่นเองครับ หกร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางวานะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านบาท หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางวานี่ใหญ่มากเลยนะทุกคน อันดับแรกที่อยากจะ ชี้ให้ดูก็คือที่เนี่ยเขาทำเป็นบ้าน สอง ชั้น เราเคยพาทุกคนไปดูบ้านไซส์แบบพื้นที่ใช้สอย หกร้อย กว่าตารางเมตรเนี่ยมาหลายที่แล้วนะ แต่ส่วนใหญ่เลยนะ มันจะเป็นบ้าน สาม ชั้นนะครับ ซึ่งพอมันเป็นบ้าน สอง ชั้นเนี่ยมันต้องใช้ที่ดินที่ใหญ่กว่าในการสร้าง แล้วถ้าเกิดเราเลือกได้เราก็คงเลือกบ้าน สอง ชั้นแทนที่จะเป็น สาม ชั้นใช่ป่ะทุกคน ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกันว่าที่ดินใหญ่เนี่ยมันมีข้อดีอะไรอีกนะครับ อันดับแรกคือข้างหน้าตรงนี้เราจะจอดรถได้ ห้า คันเลยนะครับ ที่เนี่ยเขาทำเป็นบ้านหน้ากว้างนะดังนั้นเราสามารถจอด ห้า คันแบบเรียงกันหน้ากระดานแบบนี้โดยที่ไม่ต้องซ้อนคันเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่จอดรถของที่เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าเขาสามารถติดลิฟต์จอดรถได้นะครับเขามีการทำโครงสร้างทำอะไรเผื่อไว้และเผื่อความสูงไว้ ถ้าสมมติว่าบ้านไหนมีรถจำนวนเยอะ เราก็สามารถจอดซ้อนคันได้ maximum ที่ สิบ คันเลยนะครับ ส่วนบ้านหลังไหนที่มีรถยนต์ไฟฟ้า เขาก็เตรียมจุดติดตั้งพวก อี วี Charger ไว้ให้แล้วนะครับทำไฟ สาม เฟสเดินมาพร้อมและ รวมถึงมีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ให้ ห้า กิโลวัตต์ ซึ่งถ้าเกิดใครแบบอยากจะซื้อพวกแบตเตอรี่ Tesla Powerwall อะไรเงี้ยมาติดตั้งเพิ่มเติมเนี่ยเขาเตรียมระบบไว้เกือบจะหมดแล้ว เราแค่มาติดตั้งเข้าไปเพิ่มก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูคือตรงนี้ครับ ในบ้านเนี่ยหน้าบ้านเลยนะเขาจะมีตัวกล้องวงจรปิดที่เขาชื่อว่า Netatmo ตรงนี้มันจะเป็นอุปกรณ์ที่นอกจากจะเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะมีไฟ แอล อี ดี ในตัว แล้วก็เป็น motion sensor นะครับ สมมุติว่ามีคนหรือวัตถุหมาแมวอะไรก็แล้วแต่เดินผ่านมาเนี่ยกล้องเนี่ยมันจะทำงานแล้วก็ไฟจะติดขึ้น พร้อมกับถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ส่งไปที่แอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนของเรานะฮะ มีการแจ้งเตือนไปว่าแบบมีวัตถุเดินผ่านหรืออะไรแบบนี้นะครับ เพื่อเป็น Security อีกชั้นหนึ่งนอกเหนือจากพวกระบบกันขโมยอะไรพวกนี้ที่เสริมให้กับตัวบ้านนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีด้านข้างของที่จอดรถเนี่ยเขาจะทำเป็น ramp สำหรับวีลแชร์เอาไว้ด้วยนะครับ ความชัน หนึ่งต่อ สิบ ปลอดภัยสำหรับวีลแชร์แน่นอน ให้สมมุติว่าบ้านไหนมีผู้สูงอายุ ก็สามารถเข็นขึ้นทางนี้ได้เลย เผื่อเรื่องของ Universal Design นะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าบ้านทางประตูหลักกันตรงนู้นกันครับ เข้ามาในตัวบ้านครับ ก็อันดับแรกเลยนะ ผมอยากจะชื่นชมโถงทางเข้าตรงนี้นิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นเหมือน foyer เล็ก ๆ ที่แบบเวลามีคนเข้าบ้านมาปุ๊บเนี่ย มันจะยังมองไม่เห็นโซนที่คนอื่นอาศัยอยู่ในบ้านนะครับ ช่วยเพิ่ม privacy ให้กับคนอยู่อาศัยได้ดี ส่วนตรงนี้เดินเข้ามาปุ๊บจะเป็นส่วนของ formal living นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือห้องรับแขกแบบทางการทางการหน่อย อ่า ก็คือจะวางเป็นโซฟาแบบตัว L เข้ามุมแบบนี้นะฮะ เปิดเป็นเพดานสูง หกจุดแปดห้า เมตรนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยใส่เป็นผนังกระจกทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเลย เพื่อให้มันได้แสงธรรมชาติเยอะๆนะครับ แล้วก็ได้ความโปร่งความโล่งของพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งบ้านหลังนี้เขาจะมีพื้นที่ดินเหลือด้านนอกเนี่ยพอสมควรนะครับ เขาก็สามารถใส่ตัวสระว่ายน้ำเพิ่มเติมเข้าไปได้ เวลาเรานั่งอยู่ข้างในมองออกไปเห็นสระว่ายน้ำข้างนอกก็ดูสบายตาดีไปอีกแบบ ส่วนพอเราเดินเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมาเจอกับโซนที่เป็นห้องโถงกลางขนาดใหญ่ตรงนี้นั่นเองอ่าอย่างตรงนี้จะมีโซนที่เป็น Family Living นะเมื่อกี้มี Formal Living ฝั่งนี้มี Family Living หมายความว่าตรงนู้นเนี่ยเอาไว้ใช้รับแขกที่แบบจริงจังหน่อย แต่ตรงนี้สำหรับสมาชิกภายในบ้านใช้กันเอง นั่งดูทีวีระหว่างรอการรอกินข้าวอะไรแบบนี้นะฮะซึ่ง เดินถัดมาอีกนิดนึงตรงนี้จะมีประตูที่เดินออกไปยังที่จอดรถนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยน่าจะใช้ประตูนี้เป็นหลักมากกว่า เพราะว่ามันจะอยู่ติดกับห้องเก็บรองเท้าเลยนะครับ ซึ่งเขาทำห้องเก็บรองเท้าแบบจริงจังเลยนะ สามารถใส่รองเท้าได้เป็น สิบ คู่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารที่เป็น formal dining room นั่นเองนะครับ เป็นโต๊ะขนาด สิบ ที่นั่ง หรือจะ สิบสอง ที่นั่งก็ใส่ได้นะ แล้วก็ผมอยากจะให้ทุกคนสังเกตพร้อมกันก็คือแบบการวางแปลนของตัวบ้านตรงนี้เขามีการคิดแปลนเนี่ยเผื่อไว้แล้วว่าแบบสมมุติว่าเอาโต๊ะไซส์ประมาณนี้ขนาดประมาณนี้มาวางปุ๊บเนี่ยมันจะพอดีกับพื้นที่เลย คือหลาย ๆ บ้านที่เราไปดูเนะเราจะเจอห้องโถงขนาดใหญ่มากเลย แต่พอเราเอาเฟอร์นิเจอร์มาวางจริงเนี่ยมันจะเหมือนกับเหลือพื้นที่ waste space อะที่มันแบบไม่ได้เอาไว้ใช้ทำอะไรแต่มันเหลือๆไว้อย่างนั้นอะแต่ที่เนี่ยมันไม่ได้มี waste space แบบนั้นเยอะนะครับ ซึ่งเหมือนกับเขาต้องการที่มันจะออกมาเป็นแบบนี้ได้ เขาจะต้องคิดไปล่วงหน้าก่อนว่าพอเอาเฟอร์นิเจอร์มาวางปุ๊บแล้วมันจะฟิตกับพื้นที่ประมาณไหนนะฮะ แล้วก็มีการเว้นระยะของตัวหลังบ้านเนี่ยให้มันมีพื้นที่เยอะหน่อยสำหรับปลูกต้นไม้ ใส่พื้นที่สีเขียวให้มันแบบว่าเวลาเรานั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ มองออกไปข้างนอกก็เห็นวิวที่แบบเป็นวิวสีเขียวสบายๆตานะครับ เดินถัดเข้ามาอีกหน่อยตรงนี้จะมีห้อง powder room ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับคนที่อาศัยอยู่ชั้นล่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นครัวฝรั่ง ซึ่งก็คือจะเป็นเคาน์เตอร์ island วางอยู่ตรงกลาง มีเหมือนกับเป็นเคาน์เตอร์บาร์สำหรับนั่งกินอะไรเล็กๆ น้อยๆ ได้ เตาไฟฟ้าที่ดูดควัน ตู้แช่ไวน์ตู้เย็น เตาอบไมโครเวฟนะครับ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานอยู่ด้านหลัง เรียกว่าฟังก์ชันตรงนี้ก็ถือว่าครบเพียงพอสำหรับการใช้งานแหละ แต่ว่าสำหรับบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้โดยปกติผมก็คิดว่าควรจะมีครัวอีกชุดหนึ่งเอาไว้ทำอาหารที่มันจริงจังขึ้นมาหน่อย ก็คือจะอยู่เป็นครัวไทยที่อยู่ด้านหลังนั่นเอง ซึ่งพื้นที่ของครัวไทยเนี่ยเขาก็ให้มาค่อนข้างเยอะเลยทุกคน เก็บของได้เยอะนะครับ แล้วก็ทำอาหารได้สะดวก ตรงนี้มีพื้นที่สำหรับใส่พวกเตาแก๊ส ใส่ที่ดูดควันนะครับ เตาแก๊สนี่มีข้อดีอย่างหนึ่งคือบ้านหลังนี้เขามีการร้อยสายท่อแก๊สเนี่ยเอาถังแก๊สออกไปไว้ข้างนอก เวลาคนจะมาเปลี่ยนมา service อะไรเงี้ยก็ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะรู้สึกปลอดภัยกว่าด้วย แล้วตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างสำหรับเปิดระบายอากาศทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พอเปิดสองฝั่งปุ๊บอากาศมันก็จะไหลเวียนถ่ายเทได้ดีขึ้นนั่นเอง ส่วนฝั่งนี้จะมีการเว้นพื้นที่เอาไว้ติดพวกเครื่องล้างจานอะไรไว้แล้วนะครับ เดินท่ออะไรไว้ให้ บางคนจะมีพวก เครื่องกรองน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่จะมาติดในบ้านก็สามารถติดได้นะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูเปิดออกไปยังหลังบ้าน ซึ่งโซนหลังบ้านตรงนี้ก็จะเป็นโซนทำงานของ maid เขานะครับ วางพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าตรงนี้ได้ ทำห้องเป็นห้องโซน laundry อยู่หลังบ้านได้ มีห้อง maid สองห้อง มีห้องน้ำห้องหนึ่งนะฮะ แล้วก็ห้อง maid ตรงนี้เขาออกแบบให้มันเหมือนกับมีครัวในตัวด้วย สมมุติว่า maid เขาอยากจะทำอาหารทานกันเองส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้องไปรบกวนของเจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของห้อง maid เนี่ยสามารถเดินออกไปตรงหน้าบ้านง่ายๆ สมมุติว่าเรากลับมาบ้านให้เขาไปช่วยถือของ หรือมีคนมาส่งพัสดุ เขาก็จะได้เดินออกไปรับง่ายๆนั่นเอง เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านครับ บ้านหลังนี้มีห้องนอนชั้นล่างด้วยนะ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวห้องนอนเนี้ยจะใช้เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ หรือจะใช้เป็นห้องเลี้ยงเด็กก็ได้ ใช้เป็นห้องนอนสำหรับรับแขกก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา แต่ว่าจะบอกว่ามันมีคุณสมบัติหนึ่งคือเขาใช้วัสดุพื้นที่ไม่เหมือนห้องอื่น พื้นห้องนี้จะเป็นพื้นกันกระแทกนะครับ ของยี่ห้อ Target นั่นเอง เราเห็นเป็นลายไม้ herringbone อย่างเงี้ย จริงๆแล้วอันนี้เป็นพื้นไวนิลที่ทำเป็นลายไม้นะครับ ผมว่าเขาทำลายแล้วก็ทำสีได้สวยดีนะทุกคน พื้นอันนี้มันจะมีคุณสมบัติที่แบบว่าเวลาเราเอามือสัมผัสนะ มันก็จะแบบให้ตัวได้นิดนึง เราจะรู้สึกเลยว่าเวลาเราเดินมันจะสบายเท้ากว่าพวกพื้นกระเบื้องแข็งๆนะครับ สมมุติว่าเราหกล้มหรืออะไรเงี้ย มันจะมีมันจะลดโอกาสที่เราจะบาดเจ็บได้มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ห้องนอนห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ห้องน้ำจะถูกออกแบบไว้เป็นแบบ universal design สามารถใช้รถเข็นผ่านเข้าไปได้เลย ส่วนทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นบันไดสำหรับเดินขึ้นชั้นสองนะครับเขามีการออกแบบลูกตั้งของบันไดเนี่ยให้มันไม่สูงมาก แล้วก็ให้ลูกนอนเนี่ยมันกว้างๆหน่อย เวลาเราเดินขึ้นเนี่ยมันจะได้เหยียบได้เต็มเต็มเท้าสบายเท้า แล้วก็ช่องตรงกลางตรงนี้เขาเผื่อไว้แล้วสำหรับบางบ้านที่อาจจะอยากติดลิฟต์ภายในบ้านก็สามารถติดตรงนี้ได้ แล้วทางสิงห์เขายังบอกด้วยว่าเขาคำนึงเรื่องฮวงจุ้ยมากเป็นพิเศษ บันไดของทุกหลังจะวนขวานะครับ แล้วก็ไม่หันออกหน้าบ้าน ขึ้นต่อมาที่ชั้นสองนะครับ ฟังก์ชันแรกสุดที่อยากจะพามาดูก็คืออันนี้ครับ Family Room นะฮะ Family Room ก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นอีกชุดหนึ่งที่อยู่ข้างบน เผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่รับแขกอยู่ข้างล่าง คุณลูกก็จะได้มานั่งกดเกมตรงนี้ได้อย่างสบายใจนะครับ ก็ใช้พื้นที่ตรงกลางตรงนี้ได้ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยจะมีห้องอเนกประสงค์อยู่ห้องหนึ่งที่ในบ้านหลังนี้เขาทำเป็นห้องฟิตเนส บ้านไหนไม่ได้อยากใช้ห้องฟิตเนส อยากจะใช้เป็นห้องทำงานอะไรเงี้ย ก็ใช้ห้องอเนกประสงค์อันนี้แทน ซึ่งข้างบนเนี่ยมันมีฟังก์ชันอันนึงที่น่าสนใจอยู่ ก็คืออันนี้จะเป็นห้องเก็บของที่อยู่ชั้นสอง เผื่อบางทีเราอาจจะมีแบบของที่ไม่ได้อยากลงไปเก็บข้างล่าง เช่นแบบกระเป๋าเดินทาง หมอนผ้าห่มที่นานๆใช้ทีอะไรแบบนี้ก็มาเก็บตรงนี้ได้ แล้วก็ติดกันจะเป็นส่วนของห้องนอนที่อยู่ข้างบนนะครับ ห้องหนึ่งในห้องนอนที่อยู่ตรงนี้คือเขาได้ถูกปรับเปลี่ยนกลายเป็นห้องดูหนังเรียบร้อยแล้วนะครับมีห้องน้ำในตัวนะมีพื้นที่ใส่ตู้เสื้อผ้าแต่สมมุติว่าเราอยากจะใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนแล้วแบบรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้มันเล็กไปหน่อยเนี่ยเราสามารถทุบห้องนี้รวมกับห้องฟิตเนสข้างๆเนี่ยให้มันกลายเป็นห้องนอนที่มีพื้นที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับก็จะสามารถใช้งานได้มันเต็มที่มากขึ้น ส่วนข้างๆกันครับจะมีห้องนอนอีกสองห้องนะครับพามาดูห้องนี้ก่อนห้องนี้คือจะเป็นห้องแบบว่าสำหรับเกมเมอร์นะมี desk setup วางอยู่บริเวณปลายเตียงแบบนี้นะครับมีห้องน้ำในตัวมีตู้เสื้อผ้าจริงๆฟังก์ชันไม่ได้มีอะไรมากแค่ setup ให้ดูว่าเขาทำแบบนี้ได้ส่วนอีกข้างหนึ่งจะเป็นห้อง Junior Master Bedroom ซึ่งห้อง Junior Master เนี่ยจะเป็นห้องนอนไซส์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของบ้านเลยห้องนี้ใหญ่พอที่จะใส่พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆได้เต็มที่หน่อย วางเตียงตรงนี้ปลายเตียงมีโซฟาดูทีวีแล้วก็ข้างๆมีโต๊ะแต่งหน้านะครับตู้เสื้อผ้าก็ทำเป็น walk-in closet ได้แล้วก็มีห้องน้ำที่แบบ full function ซึ่งบางคนถ้ารู้สึกว่าห้องนี้มันยังใหญ่ไม่พอเนอะเราสามารถยุบพื้นที่รวมห้องนี้กับห้อง Family Room เข้าด้วยกันได้ก็จะได้เป็นห้องนอนที่ไซส์ใหญ่ขึ้นไปอีก เดินข้ามมา wing อีกด้านหนึ่งนะครับฝั่งนี้จะเป็นส่วนของ Master Bedroom ทั้งหมดเลยก่อนที่จะเข้าไปห้องนอนเนี่ยจะให้ดูฟังก์ชันเล็กๆตรงนี้ก่อนนะครับเป็นเหมือนกับระเบียงสำหรับทำงานอดิเรกของคุณเจ้าของบ้านนะครับหรือบางบ้านจะใช้เป็นห้องพระก็ได้เพราะว่าอยู่ติดกับหน้าบ้านเลยนะครับตรงนี้จะมีช่องระบายอากาศอยู่ช่องหนึ่งนะครับเพราะว่าในบ้านหลังนี้จะมีการติดระบบหมุนเวียนอากาศด้วยเขาเรียกว่า S-Air นะครับซึ่งก็จะเป็นระบบแลกเปลี่ยนอากาศนั่นแหละ อากาศภายในบ้านเนี่ยก็จะถูกปล่อยออกไปอากาศภายนอกก็จะถูกดูดเติมเข้ามาซึ่งก่อนที่จะเติมเข้ามาก็จะมีการกรองก่อนชั้นหนึ่งด้วยเพื่อให้อากาศภายในบ้านเนี่ยมีการหมุนเวียนแล้วก็สะอาดอยู่เสมอนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นระเบียงที่อยู่เชื่อมกับโซน Double Volume ที่มันขึ้นมาจากข้างล่างใช่ไหมครับซึ่งบางบ้านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออฉันอยากได้พื้นที่ของห้อง Master Bedroom เนี่ยเยอะขึ้นเนี่ยเราสามารถเติมพื้นตรงนี้นะครับเพื่อกั้นตรงนี้ขึ้นมาเป็นห้องอีกห้องหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับเพื่อให้มันได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นทางเข้าไปอย่างห้อง Master Bedroom นั่นเอง ห้องนอนใหญ่เนี่ยผมขอพามาดูฝั่งนี้ก่อนเลยครับซึ่งเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้านั่นเองครับห้องแต่งตัว walk-in closet นะฮะซึ่งเขาใส่ตู้เสื้อผ้ามารอบด้านแบบนี้เลยนะมีโต๊ะแต่งหน้าวางอยู่ทางฝั่งนี้อยู่ติดหน้าต่างนะครับแล้วก็ยังมี island ชิ้นใหญ่ตัวนี้ด้วยความพิเศษของห้องนี้คือเขาโชว์ให้ดูเลยว่าตู้เสื้อผ้าที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นไซส์ใหญ่พิเศษคือมันจะเป็น ตู้ที่ลึกเจ็ดสิบเซนนะครับถ้าเกิดใครเคยทำบ้านจะรู้ว่าตู้เสื้อผ้าจริงๆมันจะลึกหกสิบเซนและนี่คือใส่เจ็ดสิบเซนโดยรอบเลยเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่เหลือๆอยู่นะครับพอตู้มันใหญ่เนี่ยก็สามารถเก็บของชิ้นใหญ่ๆกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยได้สบายๆแล้วเราแขวนเสื้อตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องกังวลว่าแบบเวลาเราปิดหน้าบานไปมันจะมาทับเสื้อเราเสียหายหรือเปล่านะครับ แล้วเดินถัดมาก็จะมาส่วนของห้องน้ำ master นะครับก็จะเป็นห้องน้ำไซส์ใหญ่ที่สุดของบ้านเลย ฟังก์ชันก็คือครบอ่างล้างหน้า His and Her เคาน์เตอร์เก็บของข้างล่าง มีอ่างอาบน้ำยี่ห้อ Cash วางอยู่ตรงกลาง มี Shower Box กับห้องสุขภัณฑ์แยกส่วนกัน โถสุขภัณฑ์ก็จะเป็นของโตโต้รุ่น Neo Res นะครับ แล้วก็พวกก๊อกน้ำฮาร์ดแวร์พวกนี้จะเป็นของ Kohler นั่นเอง ในบ้านหลังนี้มีเรื่องหนึ่งที่ต้องอธิบายให้ฟังด้วยคือเขาใช้ระบบกรองน้ำใช้ด้วยนะครับ เรามักจะเคยได้ยินแต่เครื่องกรองน้ำกินใช่ไหมแต่อันเนี้ยน้ำทุกหยดที่เข้ามาในบ้านที่เราใช้ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเนี่ยถูกกรองด้วยชั้นหนึ่ง ซึ่งนอกจากจะทำให้น้ำสะอาดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะมาช่วยลดปัญหาเรื่องแบบเคยเจอไหมเวลาเราล้างห้องน้ำหรือใช้น้ำแล้วมันมีคราบเป็นสีขาวๆติดอยู่ตามขอบสแตนเลสหรืออะไรพวกนี้ปัญหาพวกนี้ก็จะลดลงด้วยเพราะว่าน้ำที่ใช้มันคุณภาพดีขึ้นนั่นเอง แล้วเดินเข้ามาด้านในสุดตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนแล้วนะครับลักษณะของห้องนี้ก็คือไม่มีอะไรมากทุกคนวางเตียงนอนไว้ฝั่งหนึ่งนะครับใส่หัวเตียงขนาดใหญ่ได้มีพื้นที่สำหรับใส่โซฟานั่งดูทีวีปลายเตียงได้นิดหน่อยเผื่อสำหรับการอยู่อาศัยสองคนภายในห้องนี้นะครับแล้วเขาก็ยังไม่ทิ้งเรื่องของ cross ventilation นะมีระเบียงในตัวหน้าต่างบานใหญ่สองฝั่งของห้องเปิดออกปุ๊บก็ช่วยเพิ่ม air flow ให้กับห้องนี้ได้ผมรู้สึกว่าการออกแบบห้อง master เขาวางน้ำหนักของแต่ละฟังก์ชันมาได้ค่อนข้างดีนะคือห้องนอนตรงนี้มันไม่ได้ต้องใหญ่มากนะครับแค่พอแบบวางเฟอร์นิเจอร์ได้ระดับหนึ่งแต่ไปเพิ่มพื้นที่ให้กับห้องน้ำหรือห้องแต่งตัวให้มันใช้งานได้เต็มที่น่าจะดีกว่านะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับบ้านของ S'RIN นะฮะ สำหรับบทสรุปของที่นี่นะครับข้อดีที่เราเห็นกันชัดๆตั้งแต่แรกเลยนะคือเรื่องความใหญ่ของที่ดินนะครับคือโอเคเพื่อความแฟร์นะเราจะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าหมู่บ้านในโซนพุทธมณฑลตลิ่งชันอะไรแถวๆนี้เขาถูกบังคับอยู่แล้วแหละว่าให้ที่ดินเนี่ย ของบ้านแต่ละหลังเนี่ยถ้ามันเป็นบ้านเดี่ยวจัดสรรมันจะต้องเกินหนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปนะครับแต่ที่เนี่ยมันสูงขึ้นไปกว่านั้นอีกเขาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสิบนะครับและอย่างหลังไซส์ใหญ่เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแปดซึ่งมันถือว่าใหญ่มากเลยนะแล้วพอที่ดินมันใหญ่เนี่ยทุกคนมันได้เปรียบตรงที่ว่าพอเราเอาบ้านมาวางเนี่ยมันสามารถจัดแปลนได้ง่ายแล้วก็สวยง่ายคือเราได้บ้านหน้ากว้างใหญ่ๆเลยจอดรถได้เยอะ ภายในมีฟังก์ชันที่รองรับสมาชิกครอบครัวแบบขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ได้สบายๆแล้วการจัดสรรฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างจะลงตัวนะทุกคนสำหรับหมู่บ้านจัดสรรด้วยกันเองผมรู้สึกว่าที่เนี่ยเขาคิดแปลนบ้านมาได้ค่อนข้างละเอียดนะครับคือมันจะเป็นข้อได้เปรียบหรือเสียเปรียบก็ไม่รู้ของทาง สิงห์ เอสเตทนะครับที่เขาทำบ้านในระดับราคา สี่สิบถึงแปดสิบ ล้านเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วมันเลยทำให้เขาได้เปรียบตรงที่ว่าเขาสามารถไป survey มาก่อนได้หมดเลยว่าบ้านที่มันขายในราคาประมาณนี้ที่มันมีอยู่ในตลาดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับมันมีปัญหาตรงไหนมี pain point ตรงไหนนะครับแล้วเขาก็เหมือนเอามา develop ใหม่จนมันกลายเป็นบ้านในสไตล์ของสิงห์เองซึ่งผมรู้สึกว่าสำหรับการเป็นโปรเจกต์แรกที่อยู่ใน segment เนี้ยเขาทำได้ดีนะก็ต้องขอชื่นชมนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขายังทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นหน่อยเราสามารถยุบต่อเติมขยายตัวห้องให้มัน รองรับการใช้งานในอนาคต หรือการใช้งานที่มันหลากหลายได้นะครับ แล้วเขาก็คิดเผื่อเรื่องของแบบ universal design พลังงานสะอาด สุขภาวะ wellness ต่างๆ ของคนในครอบครัวอะไรแบบนี้ ซึ่งเออ มันดูสมกับที่จะเป็นบ้านที่ออกใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ดีนะครับสำหรับคนที่กำลังหาบ้านในโซนแบบพุทธมณฑลสาย หนึ่ง พันนกตัดใหม่อะไรเงี้ยก็อาจจะมาดูที่นี่เป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับ S'Rin ราชพฤกษ์สาย 1 นะครับ ตอนหน้าจะพาไปดูที่ไหนอีกต้องโปรดติดตามใน Channel BoomTharis นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ